ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นคนที่โกรธง่าย ไม่ได้ดังใจอะไรก็หงุดหงิด ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย รู้ไหมว่าจะมีผลกับชีวิตยังไง ก่อนไปฟังฝากพาคนที่โกรธง่าย อารมณ์ร้อน ให้มาฟังกันด้วยนะ คุณโยม ความโกรธเนี่ยมันเกิดง่าย มีโทษมาก แต่ว่าหายเร็วนะ ดูอย่างทุกวันนี้สิ ไม่พอใจอะไรกันนิดๆหน่อยๆเนี่ย เลือกที่จะฆ่ากัน ทำร้ายกันเพื่อจบปัญหา มันก็สะใจแค่ตอนนั้นหรอกนะ แต่หลังจากนั้นที่ต้องมานั่งรับทุกข์ รับผลของกรรมที่จะตามมาอีกเพียบเลยเนี่ย มันไม่คุ้มกันเลยนะ และคนที่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำใจบ่อยๆเนี่ย พอเกิดมาแล้วเขาจะมีรูปร่างผิวพรรณที่หยาบ ดำ ไม่น่าดู มีใบหน้าที่แก่เร็วนะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยธาตุไฟในตัว อยู่ใกล้ใครเขาก็หนีหมดนะ เพราะว่าอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันร้อนกายร้อนใจ ไม่มีใครอยากคบค้าพูดคุยด้วยหรอกนะ